นี้หมีจะมาบอกนะครับช่องทางการเติมเงินนะครับสำหรับ Elastic Shop นะครับ เพื่อนๆ add ไปได้เลยครับที่ Facebook เห็นไหมครับ Elastic Shop ที่หมีวงสีแดงไว้นะครับแล้วก็ Line Elastic Shop นะครับตรงหน้า E จะมีตัว at ด้วยนะครับปลอดภัยแน่นอน 100% มีใบรับรองทะเบียนการค้าด้วยนะครับแล้วก็เปิดมาเนี่ยอยู่ 8 ปีรับประกันนะครับว่าเพื่อนๆทุกคนเติมปลอดภัยแน่นอนแล้วก็จะมีในส่วนแทบทุกเกมจะมีการเติม UID ด้วยนะครับแล้วก็มีในส่วน ID กับ Pass แต่ว่าส่วนใหญ่จะมี UID เพื่อนๆสามารถเติมและปลอดภัยแน่นอน 100% แน่นอนนะครับ สวัสดีครับหมี Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่กันใน Ragnarok Origin นะครับอันนี้จะมาแนะนำสำหรับคนที่กำลังจะไปซื้อใบเปลี่ยนอาชีพนะครับ Bard กับ Dancer เพิ่งเข้านะมีคนอยากเล่นเยอะอันนี้หมีเข้าใจไงแต่ว่าโอ้ยิ่งตัวละครผู้หญิงเนี่ยโอ้โหเปลี่ยน Dancer นี่ตมมากเลยนะ คืออันนี้จะบอกว่าตอนนี้ทางทีมงานมีแจกใบเปลี่ยนอาชีพนะครับตั้งแต่บ่าย 2แล้วนะครับเอาเป็นว่าหมีมาประชาสัมพันธ์ให้แล้วกันสำหรับบางคนที่ยังไม่รู้นะครับแล้วก็รู้แล้วก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าบางคนไม่รู้เนี่ยเผลอไปซื้อแมว 1,000 เลยนะก็น่าเสียดายนะ แล้วก็วิธีการเข้ารอบนี้ง่ายมากนะครับ ทำแบบเดิมเลยตั้งแต่ตอนที่ bio นะ bio เหมือนกันเป๊ะเลยแต่ว่าตอน bio เนี่ยมันจะเข้ายากหน่อยนะครับเพราะว่าคนเข้าไปขอเยอะมากนะแต่หมีไม่รู้ว่าช่วงเย็นคนจะเยอะหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้ที่หมีไปทดลองเนี่ยเข้าง่ายมากครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะไม่มีปัญหาเรื่องการที่ติดขัดเลยนะไม่มีปัญหาเรื่องการติดขัดที่แบบเข้าไปขอโค้ดเราต้องรอนานนะครับ ส่วนวิธีการเข้าก็เข้าเหมือนเดิมครับเพื่อนๆเห็นตรงซ้ายบนครับว่า Discord ไหมครับนั่นแหละเข้าลิงก์เนี้ยเลยแต่ว่าเดี๋ยวหมีจะแปะอยู่ตรงใต้คลิปไว้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่แบบยังไม่ได้ทำเรื่องนี้นะครับเพราะว่ามันก็จะได้เพชรฟรีด้วยถูกไหมแล้วก็ได้ไปเปลี่ยนอาชีพด้วยนะครับจริงๆแล้วของฟรีเพื่อนๆก็อย่าไปเสียตังค์เลยครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆบางคนมีเห็นคนในบอร์ดบ่นเยอะนะคนที่เขาซื้อเผลอซื้อไปแล้วอ่ะไม่เป็นไรครับสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อไปแล้วก็ไม่เป็นไรครับก็เก็บใบไว้เผื่อเอาไว้เปลี่ยนอาชีพครั้งหน้าเดี๋ยวจะมีอาชีพมาอาชีพต่อไปน่าจะเป็นเศษแล้วนะถ้าไม่ได้ผิดพลาดคิดว่าน่าจะต้องเป็นเศษแล้วนะครับถึงเวลาแล้วไง <laughs> ก็อย่างที่หมีบอกครับถ้าเกิดใครที่ซื้อไปแล้วก็อย่าไปเสียใจครับบางคนก็ ซิปไปด่าทีมงานเลยนะก็ไม่เป็นไรครับก็เราเก็บไว้แล้วกันแล้วเดี๋ยวก็เอาไปเปลี่ยนอาชีพครั้งหน้านะครับเพราะยังไงเดี๋ยวมันก็จะมีอาชีพมาเรื่อยๆนะอย่างต่อไปก็อย่างที่หมีบอกนะครับอาชีพอะไรนะเศษนะแล้วก็ เดี๋ยวมาอีกเรื่อยๆไม่ต้องกลัวครับมีอีกเยอะมีอีกเยอะนะจะมีอะไรให้เพื่อนๆได้เล่นเยอะแยะแน่นอนนะครับสำหรับเกมนี้นะครับผม อันนี้เดี๋ยวมีขอพูดยืดคลิปนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวสั้นเกินไปเดี๋ยวจะโดนทาง YouTube ว่านะครับต่อไปนะครับก็คือการเปลี่ยนการเข้าลิงก์ที่หมีบอกเนี่ยใต้คอมเมนต์เนี่ยหลังจากที่เพื่อนๆเข้ามาก็ให้เพื่อนๆวงเข้าวงที่หมีบอกเลยมา Job Change with เนี่ยพอเพื่อนเข้ามาเสร็จเห็นไหมครับก็ รอแป๊บนึงครับเราไปกดตรงข้างล่างที่เป็นรูปไอตัวม่วงๆสี่เหลี่ยมเนี่ยเห็นไหม แล้วเขาก็จะส่งโค้ดให้เห็นไหมครับตรงทีมงาน Devil Rushi นะครับก็ส่งcongratulation please check your code เห็นไหมครับแต่อันนี้น่าจะมีคนใช้ไปแล้วก็เพื่อนๆก็ไม่ต้องไปพิมพ์นะเดี๋ยวเพื่อนๆไปรอกดตามที่หมีบอกแล้วก็จะได้โค้ดตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆก็เอาไปใส่ในจดหมายแค่นี้ครับจบเลยง่ายๆเลยนะ ก็คิดว่าที่หมีออกมาทำคลิปนี้ก็สำหรับผู้เล่นที่ยังไม่ทราบนะบางคนก็แบบหุ้ยอย่างที่บอกแหละแดนเซอร์ชุดมันสวยเนาะ บาทตัวชุดผู้ชายก็เท่เนาะอยากจะไปเล่นจังจุงเบยอะไรอย่างเงี้ยนะปรากฏว่าเผลอไปซื้อแล้วปรากฏว่า อาจจะแบบบางคนยังไม่ซื้อไงอาจจะแบบเห็นคลิปหมีขึ้นมาเฮ้ยเอาเฮียมันแจกเหรอวะเฮียกูเกือบจะซื้อ 1,000 แมวแล้วว่า ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วพอเพื่อนๆเอาโค้ดใส่ไหมครับก็จะมีของรางวัลก็คือ 1,000 เอ้ย 1,000 ก็แย่แล้ว100เพชรฟ้าแล้วก็ตังเซนนี่นิดนึงนะครับเอ้ยตังไอ้นั่นอะไรนะตังตัวซีเงินธรรมดาเนี่ยแล้วก็ใบเปลี่ยนอาชีพนะครับก็จะเป็นส่วนได้ฟรีนะครับแล้วก็อย่างที่หมีบอกก็เพื่อนๆก็อย่าไปซื้อเลยครับเสียดายตังค์นะเห็นป่ะหมีกากบาทแล้ว 1,000 แมวน่าเสียดายนะสำหรับคนที่แบบ ซื้อไปแล้ว หรือยังไม่ซื้อแต่ถ้าเกิดซื้อไปแล้วก็อย่างที่หมีบอกเพื่อนๆก็เก็บไปนะครับเอาไว้รอเปลี่ยนคลาสหน้าก็ได้เดี๋ยวมันถ้าเกิดเพื่อนๆไม่เล่นก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยไปเปลี่ยนอาชีพอย่างเงี้ยเราก็จะได้ใบเราก็จะได้ของ ที่ผ่าน quest การเก็บเลเวลของอาชีพถูกไหมครับตอน35ถึง70 75ประมาณนี้แหละก็จะเป็นของรางวัลฟรีนะครับ อ่ะหมีไม่มีอะไรแล้วครับก็เผื่อคลิปนี้หมีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยนะครับยังไงก็ขออย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวหมีจะมีผลงานอัปเดต Ragnarok Origin ทุกวันนะครับถ้าเกิดมันมีอะไรอัปเดตมาหมีก็จะทำนะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีอะไรอัปเดตก็ไปทำเกมอื่นรอประมาณนี้นะเพราะว่านี้มีคนค่อนข้างมาถามหมีว่าตอนนี้หมีเลิก Ragnarok หรอหมีไม่ได้เลิกนะคือช่วงนี้หมีต้องไปทำไอ้นั่นครับ Dragon Nest 2นะเพราะว่าเขาจ้างนะครับก็ต้องไปทำให้เขาก่อนนะครับแต่คืออย่างที่หมีบอกคือ Ragnarok Origin เนี่ยหมีทำแทบทุกไกด์แล้วนะแทบไม่มันไม่เหลือไกด์ให้ทำแล้วว่าเอาจริงๆอะ ทำทุกอย่างจริงโอ้โหสุดๆเซ็ตย่อตอนนี้ Ragnarok Origin หมีทำไปตอนนี้น่าจะ160คลิปแล้วนะ <laughs> คิดว่าน่าจะเยอะเยอะเยอะแบบไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอะ ก็เป็นว่าขอเอาใจช่วยทุกคนให้เล่น กิจกรรมนี้นะครับแล้วก็ได้ job change กันทุกคนแล้วเจอกันครับ